เก็บคะน้าทะเลรอบนี้แบบว่าสวยเลือกได้จริงๆนะคะ เพราะว่ากอมันใหญ่มันเริ่มใหญ่ขึ้น ใบก็เริ่มใหญ่นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้ยอด เดียวพอค่ะ ป้าอ้นว่าอันนี้น่าจะขมแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้พี่แก พี่แกชอบกินขม นี่ค่ะทุกคน เมนูของป้าอ้นวันนี้คือคะน้าทะเลผัดกุ้งนะคะป้าอ้นจะทำทานข้าวเที่ยงแล้วก็ห่อไปทำงานด้วยป้าอ้นจะชิมให้ทุกคนดูนะคะว่าต้นคะน้าทะเลที่ป้าอ้นเก็บมารอบนี้ มันจะขมมากกว่ารอบที่แล้วที่ป้าอ้นเก็บหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยนะคะ พอลวกแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นเขียวสวยเลยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นจะปรุงเครื่องเลยนะคะ แล้วนำลงไปผัดกับกุ้งค่ะ ได้แล้วค่ะ คะน้าทะเลผัดกุ้งนะคะ อันนี้ป้าอ้นจะห่อข้าวไปทำงานนะคะ ดูค่ะคุณลุงห่อข้าวให้ แกใส่กระเทียมพริก เอ้ยไม่ใช่ แกใส่พริกไทยกับเกลือโรยลงไปด้วย โอ้ยหนอฝรั่ง ทำอะไรก็คือ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเรามาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน เขียวๆเต็มจานเลยนะคะ ว่าแล้วเราก็ มาลองชิมค่ะ อืม กรอบ รุ่นนี้ยังหวานอร่อยอยู่ค่ะ ก็ถือว่ายังไม่แก่มากนะคะ อืม รสชาติก็จะคล้ายคะน้าออกกระหล่ำปลีนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ชอบใครชอบมันนะคะ ว่าจะเก็บไซส์ไหนรุ่นไหน นี่ค่ะ ความสนุกของการเก็บผักป่าจากธรรมชาติ เพราะว่ามันมีแค่ระยะเวลาสั้นๆ พอมันได้ปีหนึ่งได้เก็บครั้งหนึ่งก็นอกจากอร่อยแล้วก็สนุกด้วย แล้วมันสมกับการรอคอยอะค่ะ คะน้าทะเลรอมาทั้งปีเลยนะคะเนี่ย สุคุ้มค่ะคุ้ม เดี๋ยวป้าอ้นขอทานข้าวต่อก่อนนะคะทุกคน
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ